ได้คอนเทนต์อีกแล้วนะคะ <laughs> จมเป็นที่เรียบร้อย ของแท้ ติดของแท้เลยเดี๋ยวนี้ จมเกือบมิดล้อของแท้เลย พึ่งวางท่อใหม่นะคะเอาดินทรายมาลง เดี๋ยวให้เสียบอยเจริญทรัพย์ลองดึงดูนะว่ามันจะขึ้นไหม <laughs> อ่า งานนี่ งานนี่ไม่ใช่งานง่ายๆหรอกนะเนี่ย เด็กนั่นเด็กมันไม่มีดิน รถเบาดึงเอาลองเอารถเบาดึงนะคะดึงรถนักจะขึ้นไหมนะ ลองเอารถเบาดึงรถนักจะขึ้นแม่เราเอารถไถใส่ตูดนะ <laughs> โอ้ โอ้ยพอพอพี่บอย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 พอพอพอไม่คืนไม่คืนจมจม